ครับสวัสดีครับวันนี้คลิปนี้เราก็จะพามาดูนะครับตัวหัว พ่นหมอกหรือว่าไมโครสเปรย์นะครับมันจะพ่นออกมาเป็นละอองนะครับละอองน้ำฝนประมาณนั้นนะครับ หัวตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับการใช้งานในโรงเรือนหรือ ในโรงเห็ดนะครับก็จะเป็นแปลงผักก็ได้หรือจะเอาดักฝุ่นดักละอองเมฆฝุ่นนะครับก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้จะมาเป็นชุดเซ็ตพร้อมใช้งานสำหรับตัวท่อ PVC นะครับสามารถต่อตรงกับ ท่อ PVC ขนาด4หุนหรือ 1/2 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกลียวนอกนะครับตรงนี้ สามารถเอาไปใช้กับ PVC เกลียวใน4หุนได้เลยครับตรงนี้ ตัวนี้สามารถถอดแยกกันได้นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นข้อต่อนะครับข้อต่อฝั่งนี้จะเป็นขนาด6 มิลนะครับฝั่งนี้6มิลฝั่งข้างล่างจะ4หุนนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ขนาด เสียบ6มิลนะครับตัวนี้จะสามารถถอดแยกกันได้นะครับทั้งหมด5หัวนะครับ ทั้งหมด5หัว ถอดแยกกันได้หมดเลยนะครับมี4ทิศทางนะครับ แล้วก็ฝั่งบนอีก1ทิศทางนะครับ ถ้าเราติดตั้งเป็นแบบ ในลักษณะนี้นะครับมันก็จะพ่นออกมาแล้วก็ตัวนี้จะพ่นขึ้นนะครับแต่ถ้าอยู่ในโรงเรือนมันจะคว่ำอยู่อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะพ่นลงนะครับ โอเคตัวนี้จะพ่นลงตัวตรงกลางจะพ่นลงนะครับอันนี้ก็จะพ่นออกทางด้านข้างนะครับ เดี๋ยวดูภายในนะครับ วิธีการถอดถ้าตันนะครับแล้วก็หมุนหัวออกนะครับ ตรงนี้แล้วก็ทำความสะอาดได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหัวเปล่าๆนะครับมีรูขนาด1มิลนะครับรูน้ำออกขนาด1มิล ตัวหัวตรงนี้นะครับ สังเกตว่าก็จะเป็นรูนะครับ เป็นรู โอเคประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูนะครับเจาะเอาไว้สำหรับทางน้ำออกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโอลิงนะครับถ้าโอลิงหายน้ำก็จะรั่วออกทางด้านข้างได้นะครับ แล้วก็ การใช้งานนะครับเราก็สามารถต่อนะครับแล้วก็ปรับหัวตรงนี้ได้นะครับ ครับถ้าเราขันแน่นมันก็จะเป็นละอองนะครับถ้าเราคลายออกมาน้ำก็จะพุ่งฉีดเป็นเส้นนะครับเป็นสาย ออกมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับหัวสเปรย์นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานของหัวตัวนี้กันเลยนะครับ